กฎเหล็กสำคัญของการขายก็คือฟังดีๆนะครับ พี่น้องตัวแทนประกันพี่น้องนักขายทั่วประเทศ พี่น้องที่อยู่ในวงการขายก็คือ ขายคนมีเงิน ขายคนรวย ขายคนมีกำลังซื้อ แค่นี้เองครับ ขายคนมีเงิน ขายคนรวย ขายคนมีกำลังซื้อ ทุกคนที่เป็นนักขาย อย่าหลอกตัวเอง อย่าโกหกตัวเอง อย่ามโน คนไม่มีเงินซื้อไม่ได้หรอกครับ คนจนซื้อได้บางครั้งบางจังหวะแต่คนรวยซื้อได้ตลอดเวลา คนมีกำลังทรัพย์ที่มหาศาล สามารถที่จะซื้อแล้วซื้ออีกซื้ออีกซื้อแล้วซื้อแล้วซื้ออีกได้ หน้าที่ของเราก็คือ ขายตัวเราเอง ให้เขาไปนั่งในใจของเขาให้ได้ และอยู่ให้ถูกตลาด อยู่ให้ถูกที่ถูกเวลา ตลาดสำหรับนักขายถ้าอยากมีอนาคตที่ยั่งยืนก็คือ ขายคนรวย ขายคนมีเงิน ขายคนที่มีกำลังทรัพย์ครับ นี่มันง่ายมากเลยนะ มันคือกฎเหล็ก ถ้าใครฝืนกฎนี้ คุณก็จะมีผลงานแบบลุ่มๆดอนๆ ไปไม่ถึงไหนปุ๊บหล่นตุ๊บไปลุ่มดอนๆครับ เพราะอะไรครับ เพราะฐานของลูกค้าของคุณเป็นฐานที่ไม่มีกำลังทรัพย์ที่แน่นมากพอ เพราะฉะนั้นกฎนี้สำคัญมากครับ